ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นเสียงจากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 วันนี้เป็นวันพระสุดท้ายของเดือนนี้ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า เสหิ ทาเรหิ อสันตุโถ เวสิยาสุ ปทุสติ ทุสติ ปรทาเรสุ ตังปราภวะโตมุขัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ผู้ไม่สันโดษ ด้วยภริยาของตน ย่อมซุกซนในหญิงแพศยา และประทุษร้ายในภริยาของคนอื่น นั่นเป็นเหตุแห่งความเสื่อม ความสงบสุขของสังคมนั้น จะต้องเริ่มจากจุดเล็กๆ คือเริ่มจากสังคมของผู้ครองเรือน ระหว่างสามีกับภรรยา ซึ่งมีอิทธิพลพอที่จะก่อให้เกิดความสงบสุข หรือความทุกข์ร้อนได้ เป็นเหตุให้ ครองชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขได้ ถ้ามีความซื่อสัตย์ต่อกัน หรือบางครั้ง ก็มีเหตุให้ต้องหย่าร้างแยกทางกันเดิน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าทั้งสองฝ่าย มีคุณธรรมที่ชื่อว่าสัทธารสันโดษในจิตใจหรือไม่ คำว่าสัทธารสันโดษนั้น มิได้มุ่งถึงเฉพาะยินดีอยู่ด้วยภรรยาของตน ซึ่งเป็นการปฏิบัติธรรมสำหรับฝ่ายชายเท่านั้น แต่ท่านหมายถึงฝ่ายหญิงด้วย คือหมายความว่า ยินดีในคู่ครองของตนของตนนั่นเอง ที่ท่านสอนอย่างนี้เพราะต้องการให้เว้นจากหนทางแห่งความเสื่อม ในเมื่อไม่มีคุณธรรมข้อนี้แล้ว นอกจากจะทำให้ละเมิดศีลข้อกาเมสุมิจฉาจารแล้ว ยังเป็นเหตุให้ถลำลงไปสู่อบายมุข คือความเป็นนักเลงหญิง หรือฝ่ายหญิงริกคบชู้สู่ชายอื่นนอกใจสามีของตน ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อม ยากที่จะ เป็นคนดีได้หรือยากที่จะกลับคืนสู่ความเป็นสตรีตามสภาพเดิมได้ ฉะนั้นชีวิตจึงมีความ วิบัติล่มจม เป็นปากทางแห่งความเสื่อม เราจึงควรจะมองเห็น ทุกโทษในข้อนี้ จึงควรสำรวม ในข้อ สทารสันโดษของตน เจริญสุขเจริญพร ท่านผู้ฟังทั้งหลาย พุทธภาษิตที่ได้ยกขึ้นเบื้องต้นนั้นเกี่ยวกับเรื่องของ ความสันโดษ ในคู่ครอง หรือเรียกว่าความ พอใจในคู่ครองของตน เหตุที่ธรรมะวันพระนี้ยกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่า ในกระแสของสังคมช่วงนี้ ก็ เป็นข่าวดัง ก็อนุญาตออกชื่อนะคุณหนุ่มกะลาเป็นนักร้องชื่อดัง แต่มีปัญหากับ ภรรยาของตน แต่พูดทางนี้ทางนั้นไม่ใช่ว่าจะซ้ำเติมหนุ่มกะลา เพราะอาตมาเองก็สมัยก่อนนี่เป็นแฟนเพลง FC ของหนุ่มกะลาเหมือนกันแกร้องเพลงเพราะ เพลงเสียงแหบเสน่ห์เหมือนสายันสัญญาแบบนี้ แต่เป็นแนว เพลงร็อกโรแมนติกร็อกหวานหนุ่ม ภาษา ปัจจุบันก็ให้ฉายาว่านักร้อง soft rock soft ก็คือหนุ่ม ร็อกก็คือเพลงที่จังหวะ ทันสมัย ดังนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของ คุณหนุ่มนะ แต่ว่าสังคมนี้ก็ได้ มีความคิดความเห็นต่างๆนานา เหลือเชื่อว่าคนที่เป็นแฟนเพลงอยู่จำนวนมากในประเทศนี้เพราะว่า คุณหนุ่มทำผิดพลาดในเรื่องนี้ บางคนก็ มีความ เครียดชังประณามด่าทอคอมเมนต์เสียหายๆซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ เพราะธรรมชาติของผู้ชายนี่แน่นอนว่า เห็นผู้หญิงสาวๆสวยๆหรือว่ามีความยั่วยวนในเรื่องของ เงินทอง ปัจจุบันเรียกว่าสายเปย์ เปย์ไปเปย์มาก็ทำให้เกิดความเสียหายได้ แต่ใครคงไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวของตน เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ให้มองเป็นบทเรียน เหมือนพุทธภาษิตที่บอกว่าถ้าไม่มีความ สันโดษในคู่ครองในคู่รักปัญหาต่างๆที่ตามมาก็มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการฟ้องร้องหรือว่าการ โกรธเกลียดโกรธแค้นกัน ระหว่างผู้ที่มาเกี่ยวข้อง มือที่สองมือที่สามมือที่สี่ แล้วก็ส่งผลเสียไปถึง ลูกบุตรหลานของตนเองล่ะในอนาคตซึ่ง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่ต้องมา รับผลกระทบที่เกิดจากความผิดพลาดของผู้ใหญ่ หรือว่าของพ่อแม่ที่ได้ สร้างเอาไว้ เนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ถูกต้องเลย ว่าคนเรานี่ควรจะ มีความสันโดษ ใน ของตน ไม่ว่าฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย ในความหมายของสันโดษ <coughs> คือแปลว่าความพอใจ ในสิ่งที่ตนมีตามฐานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัตถุสิ่งของหรือบุญกุศล สาระสำคัญคือเป้าหมายในการให้มนุษย์มีความสันโดษนั้นพระพุทธเจ้ามุ่งถึงการพ้นทุกข์ เพราะ สันโดษเนี่ยมันเป็น ความสุขในเบื้องต้น คือ พอใจตามมียินดีตามได้นั่นเอง แต่ว่าสันโดษนี่ <coughs> ไม่ได้ส่งเสริมให้เราเกียจคร้านนะ ไม่ใช่ว่าพอแล้วไม่ทำแล้ว คำว่าสันโดษในที่นี้ไม่ถึงว่า พอใจแต่ที่กำลังเราทำได้ แต่ก็ต้องมีความขยัน เหมือนเดิม ไม่ว่า โลกจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นหรือ จะดีหรือร้ายแต่เราก็ต้องมีความขยัน วิถีชีวิตความเป็นอยู่วัฒนธรรมประเพณีสถาบันครอบครัวสถาบันพฤติกรรมสังคม การเมืองเศรษฐกิจ กระแสโลก เปลี่ยนแปลงไปเป็นหรือแต่เราก็ต้องมีความขยัน ทำหน้าที่ เมื่อขยันแล้วก็ต้องใช้ชีวิตอย่างสันโดษหรือพอเพียงเรียบง่ายและความสุขมันก็เกิด แต่เมื่อใดที่เราไปใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือย ไปลงค่านิยมที่ผิดๆปัญหาต่างๆจะตามมาไม่ว่าจะเป็นปัญหาอาชญากรรมการทุจริตคอร์รัปชัน นี่เพราะ ไม่รู้จักพอนั่นเอง แนวทางแก้ไขในข้อนี้ท่านผู้ฟังก็เลยจงเริ่มที่ตัวเราที่ครอบครัว พื้นฐานของสังคมก็คือ สังคมเล็กๆสังคมครอบครัว จะเห็นได้ว่าคนที่มีความสันโดษนี่ นอกจากรู้จักทำมาหากินอย่างสุจริตมีความขยันหมั่นเพียรแล้ว เหมาะสมกับภาวะของตนแล้วนี่ เป็นคนที่ชอบธรรมะ สนใจธรรมะ เหมือนวันพระวันเนี้ยมีโอกาสก็ทำบุญใส่บาตรไปวัดฟังธรรม นี่คือความสุข ที่หาได้ ง่ายๆ โดยไม่ต้องมุ่งไปเรื่องของวัตถุสิ่งของนอกกายมากมาย ความ เดือดร้อนกระวนกระวายมันก็ไม่เกิดกับบุคคลที่มีความสันโดษ ในทางตรงกันข้าม บุคคลที่มีพฤติกรรมเบียดเบียนผู้อื่น อยากได้ของผู้อื่น ของตัวเองที่มีอยู่แล้วไม่พอก็เกิดความโลภ เมื่อได้มาช้าหรือไม่ทันใจ บางครั้งบางที่การประกอบอาชีพทุจริต เพราะอยากได้ บางคนการเล่นการพนันเสี่ยงโชค นี่มีเรื่องราวว่าเด็ก งวดที่แล้วนี่ที่เบอร์ออกนี่ มี <coughs> คนคนหนึ่งมาบวชพระที่วัดบ้านสวน บวชไม่กี่วันนั่น บวชตามประเพณี ครึ่งเดือน แต่ว่าก่อนจะสึกนี่ปรากฏว่า แกว่าน่าจะ เล่นเบอร์สักทีในไกลสึกเลย <laughs> น่าจะไม่ผิดศีลแต่ใด ก็เลยไปซื้อเลข3ตัว ผลออกมาถูก3ตัวตรงกันกว่า คือซื้อ100 บาทนี่100 เบี้ย ไม่ทราบว่า อาตมาก็ไม่แน่ใจว่า ซื้อถูก3ตัวสูง100 บาทจะได้กี่เบิ้ลนะ แต่ก็บอกว่าได้ ประมาณ ครึ่งแสนได้ไหม นะ อันนี้ต้องตามคนที่เล่นเบอร์อาตมาไม่ได้เล่นเบอร์ นะเป็นปลาที่ไม่ซื้อเบอร์ไม่ซื้อลอตเตอรี่ เคยมีเหมือนกันในคนขับรถโยมชานี่ที่วัดบ้านสวน แกบอกว่า มาผมยืมเบียร์ สัก200ก่อนดิ อาตมาถามเอาไปได้เอาไป ซื้อลอตเตอรี่ นะ พอซื้อมาแล้วแกบอกว่าเนี่ย เดี๋ยวเบียร์ก่อยขึ้นนะก่อยขึ้นเวลาตกเบอร์ <laughs> เวลาตกลอตเตอรี่ แล้วก็นี่ไอ้มาไปสักใบพบแกไปสักใบ กากเฝ้าเลย ว่าพอสลากออกมาถูกไหม ตกลง ผิดท่านก็ <laughs> อันนั้นก็ซื้อให้ก็ยังไม่ถูกเลย ก็เลยไม่ได้ซื้อไม่ได้เล่นมันนั่นเลยแต่เรื่องที่ลาวนี่ปลารูปนี้แกถูกสามตัวตรง ปรากฏว่า คนใกล้เบอร์ช่อ ว่าเรือช่อว่าอ๋อ เนี่ยเลขที่ปีล่วงเธอมันก็ปิดจังวะ ก็ไม่ใกล้เลยกัน แกก็บอกอ๋อแล้วเห็นตอนเธอไม่บอกเลยมาบอกตอนเดี๋ยวเบอร์ออกแล้ว นี่เห็นไหม ความผิดนี่มันเกิดจากใครอ่ะ ก็เป็นความผิดต่างร่องควายแต่พูดถึงเป็นบาปต่างร่องคน คือต่างคนใกล้กับคนซื้อ คนเจอนี่ก็คือโลภอยากได้เงิน คนใกล้ก็ ไม่ซื่อตรงความจริงอาชีพนั้นมันเป็นห้วยใต้ดินอยู่แล้วผิดอยู่แล้วแหละ นะ ผิดกฎหมายแล้วไม่ซื่อสูงในตอนนั้นแล้วถึงปกติก็ไม่ให้ก็แล้ว เนี่ยไม่ควรทำ <laughs> อันนี้เพราะความไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักพอก็ก่อทุกสถาน เนี่ย ฉะนั้นพระดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยบอกเหตุแห่งความเสื่อม เพราะว่า ไม่มีความสันโดษในเบื้องต้น ความเป็นธรรม หรือว่าคุณธรรม คำสั่งสอนพระสัทธรรมจึงเลือนหายไปจาก สังคมมนุษย์ ฉะนั้น ยังไม่สายเกินไปท่านผู้ฟัง ยังไม่สายเกินแก่ที่เราจะทำให้สังคมของเรากลับมาร่มเย็นเป็นสุขอีกครั้ง โดยการ ทำให้คนนี้ มีความเป็นที่ถูกต้อง มีความพอใจ ทำปัจจัยสี่ที่เราหาได้ อาหารเสื้อผ้า ที่อยู่อาศัยยารักษาโรค สิ่งเหล่านี้จำเป็น แต่เมื่อหามาได้นี่ก็ อย่าใช้เกินจำเป็น แล้วก็ไม่โลภเกินความจำเป็น เอาอธิบายคำว่าสันโดษอีกครั้งท่านผู้ สันโดษมาจากภาษาบาลีที่บอกว่าสันตุถิ คำว่าสังบวกทุถิ สังนี่ความหมายมันมี3อย่าง สักกังในส่วนของตนคำนี้สักกังแปลว่าส่วนของตน สันตัง สันตังแปลว่าสิ่งที่มีอยู่เต้าที่มีอยู่ และคำว่าสมัง สมังแปลว่าเสมอความสม่ำเสมอความราบเรียบสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นลักษณะของคนที่สันโดษก็คือพอใจในปัจจัยสี่อย่าง อย่างที่กล่าวแล้ว เสื้อผ้าอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคที่เป็นของตน มีจิตสม่ำเสมอ ไม่ ยินดีไม่ชอบใจของผู้อื่น เนี่ยคือพอใจในของของตน ตั้งในเวลาที่ แสวงหา ในเวลาที่ครอบครอง ถ้าเรายินดีได้ปนี้เราก็เป็นผู้ที่มี ความสันโดษในเรื่องของสิ่งของ แล้วเมื่อเราทำได้ในส่วนของสิ่งของแล้วก็ ขยับขยายเป็นส่วนของจิตใจ ทำให้จิตใจเรามีความสันโดษเหมือนกัน เพราะบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าเราไม่ได้ครอบครองจับต้อง แต่เมื่อใจมีความโลภนี่มันก็เป็นความทุกข์ทันทีแล้ว ลองสังเกตเลยนะ เหมือนว่าเราอยากได้อะไรของคนอื่น <laughs> ความจริงมันไม่ใช่ของของเราแต่พออยากได้เกิดความทุกข์ขึ้นทันทีเลย นี่คือเรื่องของจิตใจ แต่ถ้าเริ่มต้นที่การสันโดษจากปัจจัยสี่ แล้ว จิตใจของเราก็ทำให้เกิดความเพียงพอได้เหมือนกัน ในทางพระท่านผู้ฟัง พระพุทธเจ้าได้จำแนกไว้ชัดเจนเลยว่า ยถาลาภสันโดษ คือยินดีในลาภที่ตนหาได้เพียรมาได้ ได้มาด้วยความชอบธรรม ไม่เพ่งเล็งไม่ปรารถนาของคนอื่นไม่ริษยาเขา อันนี้ประการแรกยถาลาภสันโดษ ประการที่สองเรียกว่ายถาพละสันโดษ ยินดีตามกำลัง กำลังก็คือร่างกายสุขภาพของเรา แต่ละคนนี่มีความแข็งแรงไม่เท่ากัน <laughs> คนที่แข็งแรงมากก็สามารถ <coughs> หาอาหารหาสิ่งของได้มาก คนที่แข็งแรงน้อยมีโรคมากก็หาของได้น้อยอันนี้เป็นธรรมชาติ ประการที่3เรียกว่ายถาสารุปสันโดษ คือยินดีตามสมควร ภาวะหน้าที่ตำแหน่งของตนโดยฐานะนี้โยเทียมไหนโยตาไหน ก็พอใจในหน้าที่ตำแหน่งฐานะของเราเทียมนั้น ในข้อนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่เราเป็นคนดี พัฒนาตนเองหรือว่าขยับปรับเปลี่ยนฐานะนะไม่ใช่ แต่ว่ากำลังบอกว่าในฐานะที่เราอยู่ในปัจจุบัน เนี่ย คือรู้ฐานะในปัจจุบันว่าอยู่แค่ไหนระดับไหน ไม่แต่เยอะแต่ย่านเกินฐานะ นะ อันนี้ซ้ำเจ้อย่างนี้เนี่ย เป็นข้อที่ว่า ควรทำให้เกิดมีขึ้น นะ เอาทีนี้เมื่อ สันโดษเจ้อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าได้จำแนกลักษณะ ของการสันโดษ ในเรื่องของสถานที่อยู่อาศัย อย่างเช่นว่าการคิดนึก ว่าที่เราอยู่นี่ท่านกวาง มันมีความชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา เมื่อเห็นแบบนี้ก็ทำให้เกิดปัญญาคือทางธรรมแล้วอ๋อ สิ่งของต่างๆที่เราอาศัยครอบครองในโลกนี้นี่ มันไม่เที่ยงไม่แท้ไม่ทนนี่ก็แล้ว อันนี้คือความคิดคิดในสิ่งที่เราอยู่ก่อน ต่อไปคิดในสิ่งที่เรา ไปหา เวลาเราเดินทางไปหามันก็ต้องใช้เวลา ใช้มากใช้น้อยก็แล้วแต่เวลาที่เรา ก้าวอย่างเดินไปแต่ละก้าว แล้วมันก็ต้องสูญเสียเวลาไปเรื่อยๆนี่พิจารณาในส่วนของเวลา แล้วก็พิจารณาต่อมาคิดว่าการแสวงหาเราต้องแสวงหาโดยความสุจริต ไม่ประพฤติทุจริต นี่ในสิ่งที่ เราแสวงหา ตั้งใจไว้ชอบ แล้วก็ของนั้นที่เราได้มานี่บางอย่างมันก็ทุกข์ใจมั่ง บางอย่างมันก็ไม่ทุกข์ใจ แต่เราควรจะมีความพอใจ เท่าที่หามาได้ นี่คือการสันโดษ แล้วก็บางครั้ง บุคคลที่เราไปหา บางคนที่มาเกี่ยวข้องก็ทุกข์ใจบางคนก็ไม่ทุกข์ใจ แต่เราก็ต้องทำใจ นะ ประการต่อมาสิ่งของที่เราหามาได้แล้ว บางอย่างก็ มีคุณค่าสูง บางอย่างก็มีคุณค่าน้อย นะ เหมือนอะไรอ่ะ เอายกตัวอย่างวันนี้ว่าบ้านเรานะเหมือนโยมไปกรีดยางไปตัดยาง บางเช้าก็นำยางมาออกดีบางเช้ามานำยางมาออกน้อย เนี่ย หรือว่าไป แต่งปาล์มนี่ บางต้นก็ลูกมันดอกสมบูรณ์ เต็มน้ำหนักดี บางต้นก็ลีบเยี่ยว อันนี้ก็ เป็นธรรมดาล่ะ หรือว่า ช่วงนี้หน้าทุเรียนใช่ไหม <laughs> เราไปเสือเรียนนี่ มาจีกมาผ้า มาแบมากินรับประทาน บางว่างบางผู้บางยุ่มมันก็เนื้อแน่นเนื้อนมดี บางอย่างบางยุ่มบางน่วยบางโลกก็เป็นขี้โดก <laughs> ไปทำน้ำเทเรียนต่อไป เนี่ยสิ่งที่ได้มา บางอย่างก็ปราณีตบางอย่างก็ไม่ปราณีตก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ แล้วก็เกิดความสันโดษได้ นี่เรียกว่าพอใจ เอาบางครั้ง การที่เราไปแสวงหาสิ่งของ ต่างๆนี่ บางที่เราต้องพึ่งพาอาศัยผู้อื่น ก็จะเห็นได้ว่างานบางอย่างเราทำเองไม่ได้ ต้องอาศัยผู้อื่นอันนี้ก็เกิดเป็นธรรมะขึ้นมาละ เอาบางอย่าง สิ่งที่เราได้มานี่มันไม่เหมาะกับเรา เราก็ต้องสละให้ผู้อื่น อย่างเช่นว่าก็เรียกว่าอะไร ลิงได้แก้วไก่ได้พลอย สุนัขได้กองข้าวเปลือกปะนี่ <laughs> มันไม่เป็นประโยชน์กับตนเองแต่บางครั้งบางอย่างมันเป็นประโยชน์กับผู้อื่น ฝึกให้เราสละได้ เนี่ย หรือให้เราคิดพิจารณาต่อไปว่า บางที่สถานที่ที่เราอยู่นี่ มันก็ ฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝน มันเปลี่ยนแปลงไปไม่เที่ยงแท้แน่นอน เพราะฉะนั้นทำตามความเหมาะสม เคยสังเกตเหมือนกันว่ามีอยู่คราวนึงเดินทางไปเที่ยวไปนางทุ่งเที่ยวทะเลน้อย เห็นบ้านคนนี่อยู่หลังคาเตี้ยๆต่ำๆอาตมาก็เลยเกิดคำถามแล้วก็ตามคนที่รู้จัก ว่านี่ใจเที่ยวนี้นี่ก็นิยมทำหลังคาต่ำๆเลย ใจเป็นเปลือใจก็ไม่ชอบหลังคาสูงๆหรือว่าสร้างบ้านแบบไทยตุ้น โล่งๆก็บอกมีเหตุผลเลย คือสมัยก่อนหรือสมัยนี้นี่ การที่บ้านอยู่แก่เล่แก่ทะเล ไม่ห่างไกลจากทะเล เวลาเกิดมีลมพายุพัดผ่าน สมัยก่อนหลังคาบ้านมันจะปลิวมาก เพราะว่าถ้ายิ่งสูงเท่าไรมันยิ่งรับลมได้มากเท่านั้น แต่พอว่าสร้างต่ำๆนี่ปรากฏว่าถึงกับมีสวนยางมีต้นไม้คอย กันลม เป็นปราการด้านแรก ทำให้บ้านนี้อยู่รอดปลอดภัยอยู่บาย นั่นคือก็มีเหตุผลอยู่นะ เนี่ย สิ่งที่เราวันนี้มันสามารถเรียนรู้ได้หมดทั้งหมดเลยแต่ทุกคน นะ เชื่อได้ว่า สันตุติกล่าวมาแล้วนี่ เราก็ต้องฝึกต้องปฏิบัติ ให้มีมากขึ้นเรื่อยๆถ้าจะสรุปก็คือ พอใจยินพอใจตามมียินดีตามได้ เมื่อมีความพอใจ ตามมียินดีตามได้เราก็ไม่เกิดความโลภ อาการหรือความรู้สึกที่คิดจะลักขโมยของคนอื่น การที่จะปล้นการที่จะจี้การที่จะล่วงประเวณีการผิด คู่ครองของผู้อื่น มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะจิตของเรานี่ไม่ถูกกิเลสครอบงำแล้ว ความอยากได้อยากมีอยากเป็นมันไม่มี ทีนี้คำว่า <coughs> มากๆนี่ภาษาปลาท่านเรียกว่า มหิจตา ความมากๆตัวนี้นี่เป็นกิเลสที่ทำให้มนุษย์เราเกิดความเร่าร้อน เปรียบเสมือนว่า มหาสมุทรหรือท้องทะเล แม้จะมีความลึกความกว้างเพียงใด แต่มันก็ยังมีขอบเขต นะ เหมือนกับโลกมนุษย์นี่มันมีทั้งแผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นฟ้าใช่ไหม ท้องทะเลมหาสมุทรแม้จะกว้างแม้จะลึก ก็ยังมีขอบเขต เพราะฉะนั้นนี่ คนมากๆนี่ที่มี นิสัยมักใหญ่ไฟสูงหรือกอบโกยผลประโยชน์ เพื่อตน หรือเพื่อพวกพ้อง แม้ว่าไม่สนใจ ผู้อื่นสักเพียงใด แต่ถ้าเกิดเราทำความเข้าใจ เรียนรู้ให้เป็นหลักของธรรมะแล้ว มันก็มีขอบเขตได้สักวันหนึ่ง นี่ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ เหมือนน้ำเหมือน มหาสมุทรในทะเล ต่อไปคำพระท่านบอกว่าปาปิจตา ถ้าเกิดว่าไม่มีความเพียงพอแล้วมันจะเกิดจิตใจใฝ่ต่ำในทางบาปอกุศล เป็นเหตุให้เกิดความกลัวมั่งความทุกข์มั่ง ความอิจฉาอิสริยะอิจฉาริษยาอะไรอาวรณ์หึงหวง สร้างเหตุให้เกิดความทุกข์ นี่เพราะว่า จิตใจมันตกลงไปในที่ต่ำ แล้วก็ไม่ช้าไม่นานกันลงเลยในอบายมุขหก ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นเล่นการพนัน คบคนชั่วเป็นมิตรเกียจคร้านการทำงาน แล้วนี่มันจะเกิดตามมา พระพุทธเจ้าว่า ความทุกข์ของเรามีสาเหตุมาจากตัณหา ตัณหาคือความอยาก ความอยากมีความอยากเป็นความอยากได้ นี่คือสาเหตุของความทุกข์อย่างเช่นว่ากามตัณหา อยากได้ในกามคุณ กามคุณนี้ไม่ได้ไม่เฉพาะเรื่อง ทางคู่ครองทางเนื้อหนังทางเพศอย่างเดียวแต่กามคุณที่พระพุทธเจ้าหมายถึงคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส มีอยู่5ประการ ในประการนี้มันยั่วยวนให้เกิดความ อยากได้ ในสิ่งที่สวยๆงามๆสองภวตัณหา ภวตัณหาคือความอยากได้ในภพ คำว่าภพคือความอยากมีอยากเป็น ที่เราอาจจะมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่มันมีความอยากมีอยากเป็น อย่างเช่นว่า อยากเป็นผู้มีตำแหน่งโน่นตำแหน่งนี้ในสังคม อยากเฉิดหน้าชูตาชูคอ <laughs> ไปไหนก็อยากให้เขายกย่องอยากมีเกียรติ นี่เรียกว่า ภวตัณหา ประการที่3เรียกว่าวิภวตัณหา วิภวตัณหาคือความทะเยานอยากในวิภพคือความไม่อยากมีไม่อยากเป็น อย่างเช่นว่า ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตาย ไม่อยากเป็นคนนั้นไม่อยากเป็นคนนี้ไม่อยากเป็นคนไม่ดี มันปฏิเสธความอยากเป็นมันปฏิเสธธรรมชาติที่มันเป็นอยู่แล้ว ก็มันเป็นความทุกข์เหมือนกัน บางครั้งถึงกัน อยากจะทำลายให้หายสาบสูญไป เนี่ย ข่าวล่าสุดที่ เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร แต่ว่าคนนี้เป็นคนปักษ์ใต้อยู่แถวจุฬาภรณ์ เป็นแฟนกันจากคอนโดกัน มีความมุ่งเรื่องคือ ผู้ชายนี่ก็ ฆ่าผู้หญิงตาย แล้วก็เกิดความเครียดนอนกวาวศพอยู่หนึ่งคืน ต่อมาทนไม่ไหวก็ผูกคอตายในห้องน้ำ นี่เพราะว่า วิภวตัณหามันเกิดขึ้นแล้ว ก็นำไปสู่ความทุกข์ที่สุดก็ทำลายบุคคลอันเป็นที่รัก แล้วก็ทำลายตนเอง นี่แหละ มันน่ากลัวมาก สรุปความว่าท่านผู้ฟัง เราจึง ควรฝึกให้ตนเองมีความสันโดษ ในสิ่งที่ไปเกี่ยวข้องทุกอย่างทุกประเภท ไม่ว่าเราจะเกี่ยวข้องโดยสิ่งใดสิ่งใดก็ตาม ให้นำหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เมื่อเรามีความสันโดษในนั้นได้ เราจะเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในเบญจศีลคือศีลห้า มีความประพฤติดีงามทางกายวาจา น่าคบหาสมาคม แล้วก็จะมีอานิสงส์เหมือนที่พระกล่าวไว้แล้ว สีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย เมื่อตายก็ไม่ลงสติตาย หรือว่าจากโลกนี้ไปแล้วก็ ย่อมบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงรับรองเอาไว้ เบญจศีลนี่จะคู่กับเบญจธรรม เบญจธรรมนี้ทำให้ความประพฤติของเรานี้พิเศษดีงามขึ้นไปยิ่งกว่าศีลห้า ถ้าเป็นมนุษย์เรียกว่าเป็นมนุษย์คนดีมีคุณธรรม ทางกายทางวาจาทางใจ สะอาดสว่างสงบครบจบใน คนคนเดียวเลยนี่เรามีเบญจธรรม เบญจธรรมนี่ทำให้เราเป็นผู้ที่มีความสำรวม สำรวมในกามสำรวมในการพูดความจริง มีความระลึกรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา มีอานิสงส์ดีมาก นี่ เอาสรุปอีกครั้งท่านผู้ฟังจะจบรายการแล้ว ประโยชน์ของความสันโดษนี่ ทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขง่ายมีความทุกข์ยาก พอใจง่าย ใจเย็น เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนน้อม นี่ประโยชน์ส่วนตน และประโยชน์ส่วนสังคมคือเป็นคนที่มีจริยธรรม น่าคบหาน่าสมาคมด้วย เป็นแบบอย่างเป็นแบบแผนของบุคคลที่ดี น่าเอาอย่าง เนี่ย เราไม่ทำความเดือดร้อนให้ตน ไม่ทำความเดือดร้อนให้คนอื่น ไม่เป็นสาเหตุของอาชญากรรม ไม่ว่าจะเป็นการลักการปล้นการฆ่า สังคมต้องการคนแบบนี้ท่านผู้ฟัง เพราะว่า เป็นคนที่ว่าไม่ริษยาผู้อื่น สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสันติสุข ไม่เอาเปรียบสังคม เนี่ย ทั้งต่อหน้าและลับหลังเป็นคนที่น่าชื่นชมเป็นแบบอย่างของบุคคลที่ดี ผู้ใดใครก็ตามมีครบถ้วนบันนี้ถือว่าเป็นคนที่ มีความสุขที่สุด ไม่เสียที่ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนา เอาละท่านผู้ฟัง เวลาของรายการก็มาถึงช่วงท้ายแล้ว ก็ขอให้ท่านนั้นมีความ สุข ในการดำเนินชีวิต คิดหวังสิ่งไหนโดยชอบประกอบโดยธรรมไม่เลววิสัย ก็ให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จ ทุกคนทุกฐาน พบกันใหม่อีกครั้ง วันพระหน้า เดือนหน้า เจริญพร ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นเสียงจากสถานีวิทยุ วัฒนธรรมและการท่องเที่ยว 101.75 Mhz วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน 2566 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 8 วันนี้เป็นวันพระสุดท้ายของเดือนนี้ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า เสหิ ทาเรหิ อสันตุโถ เวสิยาสุ ปทุสติ ทุสติ ปรทาเรสุ ตังปราภวะโตมุขัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ผู้ไม่สันโดษ ด้วยภริยาของตน ย่อมซุกซนในหญิงแพศยา และประทุษร้ายในภริยาของคนอื่น นั่นเป็นเหตุแห่งความเสื่อม ความสงบสุขของสังคมนั้น จะต้องเริ่มจากจุดเล็กๆ คือเริ่มจากสังคม